นะครับ ต่อไปนี้จะประกอบพิธีกรรมนะครับ ก๋านเวนหรือว่าก๋านขึ้นต้าวตังสี่นะครับ แบบเบ้าพิธีกรรมล้านนานะ ณ สุสานป่าจ๊าบ้านห้วยน้ำจำนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ
ถามคนเดียวด่ะ
นะ ปกติไปแล้วเนาะ
ไปแล้วครับ ขึ้นละ
ถ่ายวิดีโอด้วยใช่ไหม
ตั้งกล้องมาแล้ว ผมตั้งกล้องมาแล้ว
เริ่มเลย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ภุมมา ทา จะ โย จตุโลกปะราชา อินโท เวสสุวรรณราชา อริยสาวกา จตุปุตตุกะ เย ยะ สัมมาทิฏฐิ เย พุทเท ปะสันนวา ธัมเม ปะสันนวา สังเฆ ปะสันนวา อินโท ทานะโต ยาวะ ปะรัมปะรา อิมัสมิงสุ จักกวาราสุ เทวตา ยัมมุ นิวาวะนัง สาธโว โน สุนันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ภุมมา ทา จะ โย จตุโลกปะราชา อินโท เวสสุวรรณราชา อริยสาวกา จตุปุตตุกา สุเย เยนะ สัมมาทิฏฐิ เย พุทเท ปะสันนวา ธัมเม ปะสันนวา สังเฆ ปะสันนวา อินโท ทานะโต ยาวะ ปะรัมปะรา อิมัสมิงสุ จักกวาราสุ เทวตา ยัมมุ นิวาระวะจะนัง สาธโว โน สุนันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม วิมาเน ภุมมา ทา จะ โย จตุโลกปะราชา อินโท เวสสุวรรณราชา อริยสาวกา จตุปุตตุเร โย ยะ สัมมาทิฏฐิ เย พุทเท ปะสันนวา ธัมเม ปะสันนวา สังเฆ ปะสันนวา อินโท ทาระโต ยาวะ ปะรัมปะรา อิมัสมิงสุ จักกวาราสุ เทวตา ยัมมุ นิวะวะจะนัง สาธโว โน สุนันตุ สาธุ สาธุ โภนโต เตวะสังขโย ดูราพญาอินทาธิราชตนเป๋นเจ้า เป๋นใหญ่แห่งเตวบุตรและเตวดาตังหลายในจั๊นฟ้าตาวติงสาและสวรรค์เทวโลก อันมีมหาราชิกาเป๋นต้น พญาทัตตะตนอันฮักษายังหนวันออกก็ดี และพญาวิรุฬหะตนอันฮักษายังหนใต้ก็ดี พญาวิรูปักขะตนอันฮักษายังทิศกำหนวันตกก็ดี พญากุเวระตนอันฮักษาหนเหนือก็ดี แต่เจ้าตังหลายจุตุ๊จุองค์จุตนจุองค์ และพญาอินทาเจ้าฟ้าตนเป๋นเจ้าและเป๋นใหญ่แก่เตวบุตรและเตวดาตังหลายในสรวงสวรรค์จั๊นฟ้านั้น มีต๊าวตังสี่เป๋นต้นเป๋นประธาน ภายต่ำใต้มีพญาวิรุฬหะ และพระนางธรณีเป๋นตี้สุด อันจะใน ในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันดิถีอันวิเศษ ในวันนี้ก็หากเป๋นวันสิริชัยโชคลาภ เป๋นวันปราบแป๊ยังข้าศึกศัตรูตังมวล ก็เป๋นอันป๊นภัยตังห้า บัดนี้อันว่าผู้ข้าตังหลายจุใหญ่น้อยจายญิง ก็บ่เสียยังฮีตโบราณจารีตแต่ก่อนก่อนเกิดมาในวันนี้ ก็มาจุจอดรอดเถิงในวันนี้บัดนี้ ศรัทธา คณะศรัทธา มูลศรัทธาตังหลายจุผู้จุคน ก็ได้อันเป๋นสามัคคะสามัคคีอันตกกั๋น จึงปากั๋นแต่สนงขงขวายตกแต่งแป๋งความพร้อม น้อมนำมายังวัตถุบุปผาราชา ลงดอกข้าวตอกดอกไม้ตำเตียน และโภชนะอาหารข้าวต้มขนมแห่งนี้งาม ก็ต๋าบัดนี้ผู้ข้าตังหลายก็ขออาราธนาเจ้าตังหลาย ก็มีพระความเอ็นดูไพโปรดเสด็จลงมาเสวยสุข จุต๋นจุองค์องค์ยังเครื่องปู๋จาอันนี้แห่งศรัทธาตังหลายแต๊ดีหลี หมายมีอินตาธิราชเป๋นเจ้า และต๊าวจตุโลกบาลตังสี่ ขอจุ่งจักมาฮับเอายังเครื่องขีญาและปู๋จาตังหลายมวลฝูงนี้ อันผู้ข้าตังหลายก็ได้มีจิตเลื่อมใสและ ลิ่งน้อมเข้ามาในศาสนา และได้หื้อตวยต๋ามจ๋ำศีลภาวนาเมตต๋า และขอหื้อเป๋นกุศลผลบุญแก่นอันกว้างฟ้า เผยแผ่กุศลผลบุญอันไปเถิงยังเจ้าตังหลายจุผู้จุคนจุต๋นจุองค์ และไปสู่จุอันนั้นอาจแล้ว ขึ้นไปสู่ปราสาทเมืองบนอันเป๋นตี้อยู่แห่งต๋นแล้ว ขอจักเล็งหัน ผู้ข้าตังหลายอันได้มาหื้อตานและจ๋ำศีลฟังธรรมเมตต๋าภาวนา และได้มาปู๋จาเจ๊าในวันนี้ เจ๊าวันนี้ตั้งแต่ดีหลีแล้ว ขอหื้อยังผู้ข้าตังหลายได้ปัดป๊นเสียจากยังอนาคตภัยใหญ่และโรคภัยมนุษย์และกรรมเคราะห์ตังหลาย และโจรมาภัยตังหลายในวันนี้ และต๋นตั๋วแห่งผู้ข้าตังหลาย ขออย่าหื้อมีกังวลสนต่อแลฮับฮ้ายต่อใบหูอันจักได้ไปเป๋นข้าศัตรู ก็ขอหื้อหลบหลีกปีกเว้นไปไก๋ๆ แสนโยชนา ตังต๊าวตังสี่และนางธรณีอันเป๋นสักขีหมายหน้าจื้อจ๋ำตาน และสรรพก๋านใหญ่น้อยอันผู้ข้าตังหลายหากใฝ่นำมา ผู้ข้าตังหลายขอหื้อป๊นเสียจากตุ๊กข์ภายหน้า ขอหื้อแล้วแต่กำปรารถนาแห่งผู้ข้าตังหลายอันมาชมชื่นยินดี ในต๋นตังหลายผู้แต๊ดีหลี แล้วขอเจ้าตังหลายจุผู้จุคนคนนั้นจุ่งจักมาระวังฮักษาต๋นตั๋วแห่งผู้ข้าตังหลายจุผู้จุคนน้อยใหญ่ใจ๋ยิ่งเตี้ยงแต๊ดีหลีแต๊เต๊อะ สวัสดิหิ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาภัง ภะวันตุเม ปัญจมาเร ชิโน นาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปะกาเสติ ภะคะวะโต สังโฆ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน Bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Buddhaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค one two three ทดสอบ
Saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto
เช็ค ทดสอบ หนึ่ง สอง
Brahmacārisu. Padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
หนึ่ง สอง
เจ้าผู้ลุกจากประเทศเทพได้มา นัจจาธิปกโต มหาเถรเจ้าเทพมาลัยจึงขานกำไปเร็วรีบว่า เฮาลุกจากจุมพูทวีปเมืองคนมา มีกำปรารถนามาใค่โผดอันสานำ ต้องโต้ษอยู่ในอบายแต๊ดีหลีแลนา ยมราชา อาหายามนั้น พญายมราชเจ้าก็จึงยอมือวันทาว่า ข้าแต่เจ้า ตนบุญมากจบฉลาดฮู้ฮอด อันเจ้าเมืองนอกจุมปูเขายังกระทำบุญมีมาก ฮู้ว่าเขากระทำบาปก็มีหลาย อัญจาเตสัตตา อันว่าสัตว์ตังหลาย มวลมากเขาละคาบจากเมืองคน ก็ปาเอาตนเข้ามาสู่ยัง